ท่านอาจารย์ครับ ข้าเพิ่งกลับมาจากตลาด ข้าเห็นพ่อค้าผักคนหนึ่งขายดีมากเลย ทั้งๆที่ก็มีร้านขายผักอยู่แถวนั้นตั้งหลายร้าน แต่เหตุใดร้านนั้นจึงขายดีกว่าเพื่อน ทั้งๆที่ผักของเขาก็มิได้ดูแตกต่างจากเจ้าอื่นสักเท่าไหร่ แล้วเจ้าสังเกตเห็นอะไรจากพ่อค้าคนนั้นบ้างล่ะ ข้าก็เห็นหลายอย่างเลย พ่อค้าแต่งตัวเรียบร้อย สะอาดสะอ้าน มีผ้ากันเปื้อน เหมือนตั้งใจแต่งตัวมาขาย อีกอย่าง เวลาลูกค้าถามอะไร เขาก็ตอบได้อย่างชัดถ้อยชัดคำ แถมยังให้คำแนะนำการเลือกผัก และการเก็บรักษาผักด้วยครับ เหมือนไม่ได้ตั้งใจจะมาขายเพียงอย่างเดียว นี่แหละที่เขาเรียกว่าลูกค้าเลือกคนขายก่อนที่จะเลือกสินค้า หมายความว่าอย่างไรอย่างนั้นหรือ การตลาดมิใช่แค่การขายของ แต่คือการขายภาพลักษณ์ด้วย ขายภาพลักษณ์คืออะไรอย่างนั้นหรือ เจ้าต้องเป็นตัวแทนของสินค้านั้นมิใช่แค่ผู้ส่งของมิใช่คนขายทั่วไป แต่เป็นคนขายที่พิเศษ เป็นคนขายที่พิเศษต้องทำอย่างไรบ้างอย่างนั้นหรือ ก็อย่างเช่น แสดงออกถึงความเป็นผู้เชี่ยวชาญมิใช่แค่เสนอสินค้า แต่เข้าใจสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ อย่าพยายามกดดันเร่งขาย ให้เขารู้สึกว่ามาดูแลมากกว่ามาขาย และที่สำคัญ รักษาสัญญา สร้างสัมพันธ์ระยะยาว มิใช่หวังขายแค่ครั้งเดียว ฟังแล้วเหมือนเป็นงานหนักเลยนะครับท่านอาจารย์ ใช่ งานหนัก แต่เป็นงานที่ได้ผล หากเจ้าทำได้ จะไม่มีใครมาแทนเจ้าได้ ลูกค้าจะกลับมาหาเอง เหมือนดังมีแม่เหล็กดึงดูด ข้าเข้าใจแล้วแหละครับ ข้าจะนำไปปรับใช้กับการค้าของข้าบ้าง ข้าจะลงมือทำเลย ตั้งแต่วันนี้ ดีมาก